ที่เป็นปัญหาวันนี้คืออะไร การให้บริการ วันนี้ถูกต่อว่ามากคือไอ้สถานีรับแจ้งอะไรนะ หมายเลขสี่ตัว เออโทรด่าทุกวัน แล้วผมให้คนโทรไปนะ ผมนะเป็นคนให้โทรไม่มีคนรับ ผมไม่ได้จับผิดนะแต่ไม่มีคนรับ มันเกิดอะไรขึ้น นั่นแหละไปแก้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวผมให้ทางกลาโหมช่วยด้วยไปไปบูรณาการกันตรงโน้น นะต่อไปเรื่อง รถขนรถส่งคนป่วยเนี่ยเหมือนกัน นะผมรู้ว่าโรงพยาบาลเอกชนไม่ค่อยอยากรับ ถูกไหม อันนี้ไอ้การบริการรถบริการทางการแพทย์เหล่านี้มันอยู่โรงพยาบาลนะส่วนใหญ่เราก็บูรณาการตรงนี้ใช่ไหมพอบูรณาการมา พอโรงพยาบาลเอกโรงพยาบาลเอกชนไม่ค่อยอยากรับเพราะเตียงเต็มใช่ไหมล่ะเนี่ยตรงนี้จะทำยังไงอันนี้ต้องไปแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะวันนี้ผมสั่งแล้วว่า ให้นะผมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมก็สั่งรัฐมนตรีแล้วว่าให้รวบรวมรถพยาบาลทหารมาช่วย นะจากโรงพยาบาลทหารจากค่ายทหารมาช่วยจำนวนหนึ่งนะแล้วไปร่วมกับของท่านนี่แหละผมไม่ต้องการเป็นพระเอกอยู่แล้วไปร่วมกับท่านบูรณาการนี้ไปให้ผมด้วยว่าจะ ขนส่งบริการใครจากไหนถึงไหนใช่ไหม เมื่อวานนี้ผมไม่สบายใจอันเดียวเขาทีไปออกข่าวบ้านหลังเขาไหนมอนมอนอะไร เออเป็นทั้งบ้าน สายไหมอ่ะแล้วก็มีคนมาใช้ประโยชน์จากตรงนี้ในการที่จะพลิกบิดเบือนนะ ผมไม่ไม่อยากให้มันเกิดเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นอีกเนาะทำยังไงก็ได้ คราวนี้เขาประชาชนก็ต้องรู้ว่าเอ๊ะถ้ามันแจ้งตรงนี้ไม่ได้แล้วเขาจะไปยังไงต่อบางทีนะเขาเข้าไม่ถึงไง แล้วเขาก็มักจะติดต่อใครโรงพยาบาลใกล้บ้านถูกไหมล่ะ ว่าถามอยู่นั่นแหละไอ้นี่ก็ไม่ตอบสักทีก็เลยอยู่ในบ้านกันจนติดทั้งบ้านเลย แล้วแต่แล้วมันก็กลับมาที่พวกเราไง ต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้เราด้วยนะคิดให้ละเอียด เออ